เจ๊งยับค่ะหลังจากที่คนไทยแบนเกาหลีค่ะ แล้วก็มีหลาย ๆ ประเทศค่ะ ร่วมแบนนะตอนนี้ค่ะ ส่งผลทำให้หุ้น K-POP ตอนนี้วิกฤตกันทั้งวงการเลยทีเดียวค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ต้องบอกว่าหุ้นบริษัท K-POP ในเกาหลีใต้ค่ะ ตกต่ำอย่างหนัก แม้กระแสความนิยมในตัวศิลปินอาจจะยังคงมีอยู่ แต่ว่าโดยนักวิเคราะห์ในเกาหลีค่ะ มองว่าหลายบริษัทยังคงพึ่งการขายแผ่นซีดีมากเกินไป ทั้งๆที่สินค้าชนิดนี้เนี่ยได้หมดยุคเป็นระยะพอสมควรแล้ว รวมไปถึงวิกฤตการแบนของประเทศเกาหลีที่ส่งผลอย่างหนักค่ะต่อหุ้นณตอนนี้ทั้ง 4 ค่ายโดนกันไปตามๆกันค่ะ ซึ่งต้องบอกค่ะคุณผู้ชมค่ะ เมื่อพฤศจิกายนปีที่แล้วค่ะ พักจินยอนหัวหน้า ผู้อำนวยการสร้างค่ะผู้ถือหุ้นของ JYP Entertainment ได้แนะนำให้นักลงทุนค่ะซื้อหุ้น JYP โดยกล่าวว่าตอนนี้เนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ดี หากผมมีเงินเนี่ยจะไปซื้อหุ้น JYP อย่างแน่นอน ในขณะนั้นเนี่ยราคาหุ้น JYP Entertainment เนี่ยอยู่ที่ราวๆประมาณ 92,000 วอนค่ะ และพักเองเนี่ยได้ลงทุนในหุ้นของ JYP จำนวน 5,000 ล้านวอน หรือประมาณ 3.7 ล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะ ซึ่งการมองโลกในแง่ดีของเขาเนี่ยได้สร้างแรงบันดาลใจให้แฟนๆ หลายๆ คนเนี่ยไปซื้อหุ้นตามใน อย่างไรก็ตามค่ะหลังผ่านมานะตอนนี้ประมาณ9-10 เดือนค่ะ นักลงทุนเหล่านี้รู้สึกเสียใจอย่างมากค่ะ ที่ตัดสินใจนะตอนนั้นเนื่องจากราคาหุ้นของ JYP Entertainment ลดลงไปครึ่งหนึ่งหรือเหลือประมาณ 43,000 วอน ขณะที่หุ้นของบริษัทบันเทิง K-POP อื่นๆ ค่ะที่จดทะเบียนในตลาดหุ้นเกาหลี ก็เผชิญปัญหาเช่นเดียวกันค่ะ เช่นราคาหุ้นของ HYBE Entertainment นะคะลดลง 31% ในปีนี้ ในขณะที่ SM Entertainment เนี่ยและ YG Entertainment ก็เห็นราคาหุ้นลง 40% และ 36%ตามลำดับ แม้คะแนนความนิยมค่ะของ K-POP เนี่ยอาจจะยังคงมีอยู่นะคะ แล้วก็ความแพร่หลายของ K-POP ยังคงกระจายอยู่แต่ทิศทางค่ะของหุ้นกลับตกลง สิ่งนี้เนี่ยสะท้อนอะไรได้หลาย ๆ อย่างค่ะ โดยข้อมูลจาก Spotify นะคะที่ส่งให้ CNBC เผยว่าการสตรีมเพลง K-POP ในสหรัฐเพิ่มขึ้น 180% ในขณะที่ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยเพิ่มขึ้นกว่า 420%และทั่วโลกเพิ่มขึ้น 360% ในสหรัฐนะคะ แต่ทว่าความนิยมเหล่านี้กลับไม่สะท้อนราคาหุ้นของค่ายเพลงเหล่านี้เลย ทางด้านผู้เชี่ยวชาญระบุว่าค่ะผลของการประกอบการที่อ่อนแอของบริษัทบันเทิงเกาหลีใน Big 4 เป็นเหตุผลที่สร้างช่องว่างนี้โดยผลกำไรจากการดำเนินงานของ JYP Entertainment เนี่ยในไตรมาส 2 ของปีนี้อยู่ที่ประมาณ 9.3 พันล้านวอน ลดลงเกือบ 80% จากช่วงเดียวกันของปีที่แล้วค่ะ ส่วนผลประกอบการกำไรนะคะ การดำเนินงานของ HYBE และ SM Entertainment ก็ลดลงมากกว่า 30% เมื่อเทียบกับปีก่อนเช่นกัน หลายปัจจัยค่ะที่ส่งผลต่อธุรกิจบันเทิงของเกาหลีเหล่านี้นะคะที่ประสบปัญหาได้แก่การที่ศิลปินต้องเข้ารับการเกณฑ์ทหารก็ตามปัญหาความเสี่ยงเรื่องการถือหุ้นของค่ายบันเทิงใหญ่ๆการเกิดขึ้นของค่ายเพลงที่มีหลายกลุ่มมากเกินไปรวมไปถึงตลาดจีนก็ยังไม่เปิดรับ K-pop อย่างเต็มที่สิ่งสำคัญที่สุดที่นักวิเคราะห์ได้บอกไว้นะคะนั่นก็คือเรื่องของกระแสในการแบนของประเทศไทยแล้วก็เอเชียตะวันออกเฉียงใต้รวมไปถึงประเทศอื่นๆที่กำลังแบนความนิยมที่อุตสาหกรรม K-POP นะคะได้ลดลงณตอนนี้อย่างมากเลยทีเดียว นักวิเคราะห์ชี้ว่าโมเดลรายได้แบบดั้งเดิมของ K-POP ที่พึ่งพาการขายอัลบั้มณตอนนี้มาถึงจุดอิ่มตัวแล้วด้วยค่ายเพลง K-POP นะคะได้ใช้กลยุทธ์การออกอัลบั้มหลากเวอร์ชั่นมากเกินไปเป็นอัลบั้มที่มีรูปภาพปกและการสะสมที่แตกต่างกันเพื่อกระตุ้นให้แฟนๆเนี่ยซื้อหลายชุดเกินบางศิลปินเนี่ยถึงขั้นจับคู่ตั๋วกับการเข้าร่วมงานแฟนมีตนะคะแล้วก็อัลบั้มทำให้แฟนๆต้องซื้อหลายชุดเพื่อเพิ่มโอกาสในการเข้าร่วมงานซึ่งสิ่งนี้เนี่ยถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักในสังคมแฟนดอมบิลบอร์ดค่ะยังระบุว่าแฟนเพลง K-POP นะคะหลายคนในเกาหลีไม่มีเครื่องเล่น CD ด้วยซ้ำแต่ยังคงขายแผ่น CD อยู่แต่ค่ายเพลงเนี่ยยังคงมุ่งมั่นในการขาย CD แล้วก็สินค้าอื่นๆซึ่งพฤติกรรมของแฟนๆเนี่ยเปลี่ยนไปที่อยากให้ศิลปินเนี่ยของพวกเขามียอดขายที่เหนือกว่าคู่แข่งค่ะหรือทำยอดขายอัลบั้มใหม่ให้ได้สูงกว่าผลงานก่อนๆซึ่งยังเป็นตัวขับเคลื่อนสำคัญค่ะในการสร้างรายได้ให้กับค่ายเพลงด้วยแม้แฟนๆค่ะส่วนใหญ่จะยังคงฟังเพลง K-POP ผ่านแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งเช่น Spotify แต่ยอดขายอัลบั้มของ HYBE ปีที่แล้วเนี่ยทำรายได้สูงกว่ายอดสตรีมถึง 2.3 เท่าส่วน JYP ค่ะทำรายได้สูงกว่า 4 เท่านะคะบริษัทบันเทิงชอบยอดขายอัลบั้มเพราะมีต้นทุนการผลิตที่ต่ำกว่ารายได้จากช่องทางอื่นๆเช่นการแสดงสดอย่างไรก็ตามค่ะยอดขายอัลบั้มกำลังชะลอตัวในปีนี้ค่ะโดยยอดขายอัลบั้มของ HYBE ในครึ่งแรกของปีนี้เนี่ยอยู่ที่ 234.8 พันล้านวอนลดลง 17% เมื่อเทียบกับในช่วงเดือนเดียวกันของปีก่อนค่ะส่วน JYP มียอดขายอัลบั้มลดลงมากถึง 60% เหลือเพียง 44.4 พันล้านวอนนี่เป็นสัญญาณว่าการแข่งขันในการขายอัลบั้มที่รุนแรงในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาค่ะกำลังเข้าสู่ภาวะพลิกผันแหล่งข่าววงการดนตรีเผยนะคะซึ่งทางด้านนักวิเคราะห์เนี่ยคาดการณ์ว่าหุ้นของบริษัทบันเทิง Big 4ของเกาหลีเนี่ยตอนนี้ราคาหุ้นนะคะกำลังตกต่ำแล้วก็ถือว่าเป็นช่วงที่กำลังเปลี่ยนผ่านอุตสาหกรรมบันเทิงในระดับโลกที่ต้องบอกว่า K-POP เนี่ยมีส่วนสำคัญนะคะในการพลิกวงการซึ่งต้องรอมาดูกันค่ะว่าในแง่ของการแบนศิลปินของประเทศในภูมิภาคของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้จะส่งผลกับตัวเลขหุ้นใน K-POP ขนาดไหน และสิ่งที่หลาย ๆ ประเทศนะคะ รวมถึงประเทศไทยกำลังแบนนะตอนนี้จะส่งผลให้ตัวเลขลดลงอีกเรื่อย ๆ หรือเปล่า อันนี้ต้องเป็นสิ่งที่เราต้องมาช่วยกันจับตามองค่ะ